<coughs> ครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ <coughs> อยากจะพูดว่า สิ่งที่เราได้ยินนะฮะ <coughs> สิ่งที่เราได้ยิน เราอย่าเพิ่งไปคิดนะฮะ เราอย่าเพิ่งไปคิดว่าคนนั้นเขาทำ คนนั้นเขาพูดจริงๆ เราอย่าไปพูด ว่าคนนั้นคนนี้อาจจะมีการเข้าใจผิดกัน โดยที่เขาอาจจะไม่รู้เรื่องเลย เราได้ยินเสียงคนไหนเข้ามานะฮะ หรือได้ยินคนที่พูดเข้ามา หรือได้ยินได้เห็น <coughs> สิ่งที่เขาพิมพ์ สิ่งที่เขาโพสต์ ว่ามันหมายถึงใคร มันมีสาเหตุอะไรนะฮะ เราอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ได้ยินนะฮะ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็นมีการโพสต์ บางทีอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิด ระบบเทคโนโลยีสมัยนี้ก้าวไกลอย่างก้าวไกลมากนะฮะ ตัดต่อเสียง ดัดแปลงเสียง ตัดต่อภาพ ทับโปรแกรมในการคุย ทับโปรแกรมในการคุยไลน์ ทับโปรแกรมในการคุยเฟซ เหมือนดังอุปกรณ์ตัวหนึ่ง สมมุติ สมมุติว่ามีการอ่านใจเราได้ แต่เชื่อแหละครับว่าจิตใจ จิต จิตใต้สำนึกหรือทุกสิ่งทุกอย่างมันคือจิตใต้สำนึกของคนคนนั้น ไม่ใช่ทุกประเด็นนะฮะ อยากรู้อยากสบายใจ เพื่อไขข้อสงสัยทุกๆอย่าง เราควรพูดกัน ต้องได้เห็นกับตาก่อนนะฮะ ว่าจริงไหม เรื่องนี้ประเด็นนี้ มีคนก็พูดมาอย่างนี้อย่างนี้จริงไหม เหตุการณ์ที่คุณเจอจริงไหม อย่างนี้จริงไหม ทุกอย่างมันต้องมีการคุย คือเราต้องคุยหน้าต่อหน้าปากต่อปากนะฮะ บางทีเราไปถามคนนั้นคนนี้พูด จริงไหมคนนี้พูดอย่างนี้จริงไหม อาจจะไม่ใช่ เพราะทุกคนอาจจะโดนข่มขู่ อาจจะโดนขู่ในการพูดต่างๆ ทางที่ดีเราต้องถามเจ้าตัวว่าจริงไหม จริงหรือไม่จริงต้องถามเจ้าตัวนะครับ ทุกคนต้องมีสติอีกนิด ถ้าไม่อย่างนั้นจะเกิดปัญหา อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น ต้องถามเจ้าตัว ต้องถามเจ้าของเสียงนะฮะ สวัสดีครับ